ก็เป็นบุญยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าปกติสมเด็จพระสังฆราชก็ไม่ค่อยบวชให้ใครมากอยู่แล้ว
นับว่าเป็นมงคลสูงที่สุดในชีวิตแล้วที่ไม่สามารถหาอะไรมาเปรียบเทียบได้ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นพระอุปัชฌาย์
พระองค์ผู้เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย พระองค์ทรงประทานชื่อโครงการว่าสาธุโขปัพพัชชา การบรรพชาดีนักแล มหาวิทยาลัย ได้ประกาศและก็เชิญชวนกุลบุตร ผู้มีคุณสมบัติ ตามที่มหาวิทยาลัยประกาศในเว็บไซต์ ก็มีการสมัคร ทั้งพร้อมเขียน บทความที่มีความต้องการปรารถนา จากกุลบุตรผู้ปรารถนาที่จะเข้ามาบวช พร้อมกับท่านผู้ปกครอง ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องของการบรรพชาเข้ามา ทางคณะกรรมการที่มหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งได้พิจารณา ในประเด็นทั้งหลายเหล่านี้ ก็ประกาศรายชื่อ เมื่อประกาศรายชื่อแล้ว ก็ได้ซักซ้อม การท่องขานนาค และก็วิธีการอุปสมบทให้เป็นไปตามลำดับ เมื่อเข้าบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ได้มาพำนักที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งจะได้มา เรื่องการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยตามหลักสูตรของโครงการ พร้อมนั้น ได้ดำเนินการทำกิจวัตร มีการไหว้พระสวดมนต์เช้า เจริญจิตภาวนา บิณฑบาต พิจารณาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวาย ในช่วงเช้า เป็นการพิจารณาฉัน จังหันเช้าในบาตร
ก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่ดีครับ เพราะมันก็สงบดีครับ ตื่นมาก็ต้องส่งน้ำหรืออาบน้ำนะครับ แล้วก็ พับที่นอนเก็บที่นอนให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ห่มสบงจีวรอังสะครับ พอเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปทำวัดเช้านั่งสมาธิ พอเสร็จแล้วจากที่ธรรมสถานเราก็ได้เดินบิณฑบาตกลับมาที่ ที่ที่เราฉันอาหารเช้าครับ
หลังจากนั้น ก็จะเป็นการศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยในภาคเช้า จากนั้นตอน สิบเอ็ดโมงมีกิจกรรม เรื่องของปาฐกถา เรื่องการอนุโมทนาของสามเณร ที่ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้อนุโมทนาและชื่นใจ หลังจากนั้น ก็ได้ดำเนินการ ในการศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงบ่าย ซึ่งเรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ในการ มาบรรยาย ทั้งวัฒนธรรมไทย ทั้งประวัติศาสตร์ไทย ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทย พร้อมกับหลักธรรมะที่เป็นพื้นฐาน ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราจะปลูกฝังเยาวชนของเรา ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักพระพุทธศาสนา
แล้วพอสักเก้าโมงสิบห้าก็ลงมาเรียนวิชาแรก ฉันเข้าเพลตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็เรียนต่อตอนบ่ายโมงครึ่ง พระอาจารย์ที่มาเทศก็เทศหลาย ๆ เรื่อง ก็เช่นบางพระอาจารย์ก็มาเทศเรื่องพระพุทธศาสนา บางคนก็มาเทศเรื่องวิธีการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น
ศีลสิบ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในพรหมจรรย์ไม่พูดปดไม่ดื่มสุราเมรัย ห้าข้อนี้ถ้าใครล่วงแล้วขาดจากความเป็นสามเณร
สามเณรมีความสงบ มีความนิ่ง มีสติในการ พิจารณาในการคิด ปิดวาจา แล้วก็ควบคุมอากัปกิริยาต่างๆ ให้สำรวมมากขึ้นค่ะ
ตัวกุลบุตรผู้เข้ามาอุปสมบทเป็นสามเณรในครั้งนี้ แต่ก่อนนั้น เรา จะเรียกว่าโครงการ บวชสามเณรภาคฤดูร้อน แต่ในครั้งนี้ เราบวชโครงการในฤดูหนาว ซึ่งมีกุลบุตรที่เข้ามาสมัคร เข้าอยู่ในโครงการนี้ ทั้งหมดนั้นเป็นโรงเรียนนานาชาติ ดังนั้นโรงเรียนนานาชาตินั้น จะมีวิธีการรูปแบบการเรียนการสอน ก็อีกรูปแบบหนึ่ง ของวัฒนธรรมประเพณีไทย แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ เพื่อจะได้พัฒนาการในรูปแบบของการศึกษาในการเรียนรู้และการให้ความรู้ ดังนั้นมหาวิทยาลัย จึงเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ปรับปรุงวิธีการในการดำเนินการสอน และให้วัฒนธรรมประเพณี แก่ เยาวชนทั้งหลายที่จะได้ไปพัฒนาต่อไป
ถ้าเราอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้เราก็สอนเพื่อนเล็กๆน้อยๆถ้าเขารู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองอะไรเป็นต้นเราก็สามารถให้คำแนะนำเขาได้ให้เขารู้สึกดีขึ้นคุยกับพ่อแม่คุยกับญาติผู้ใหญ่เป็นต้นได้ค่ะพ่อแม่ก็ดีใจนะครับก็เป็นธรรมดาเพราะว่าก็ได้เห็นลูกชายบวช
บรรพชาสามเณรในครั้งนี้เนี่ย ที่เราเห็นก็คือตัวสามเณรเองนะคะมีสติ มีความนิ่ง แล้วก็ ค่อยๆพูดค่อยๆคิดคือเราตั้งจิตอธิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นและว่าเรามีความตั้งใจที่ระหว่างที่สามเณรมา บรรพชาในครั้งนี้เนี่ยก็จะเข้าวัดทุกวันปฏิบัติธรรมทุกวันก็เป็นไปตามที่ได้อธิษฐานเอาไว้ค่ะ
เชื่อแน่เป็นแน่แท้ว่ากุลบุตรเหล่านี้ จะต้องไปศึกษาเล่าเรียนยังต่างประเทศ เราพร้อมที่จะให้ความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยอันดีงาม ตลอดถึงหลักธรรมที่จะนำไปใช้ในชีวิต ของเยาวชนหรือกุลบุตรของเราต่อไปในภายภาคหน้าได้ การบวชในโครงการนี้เราจัดในช่วงของเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนเป็นวันพ่อแห่งชาติ ทางโครงการนั้น ได้ดำเนินการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วย จึงถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้สนองพระเดชพระคุณ ของรัชเกล้ารัชกาลที่เก้าต่อไป มหาวิทยาลัยมีพันธกิจที่จะ ดำเนินการเรื่องบริการวิชาการแก่สังคม พร้อมทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมต่อไปนี้มหาวิทยาลัย จะต้องมองถึงทุกภาคส่วน ดังนั้นกิจกรรมนี้โครงการสาธุ โข ปัพพัชชาจึงเป็นโครงการหนึ่ง ที่เราจะนำเยาวชนมาฝึกฝนพัฒนาตนให้รู้ให้เข้าใจในธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ตลอดถึงสามารถนำไปใช้ในชีวิต พร้อมกับวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยอันดีงามต่อไป